สวัสดีครับผม A จาก siamautopart.com และ xenonthai.com นะครับผมมาแนะนำสินค้านะครับผมตัวนี้เป็น LED นะครับผม ใช้ชิป BRIDGELUX ครับผม ความสว่างอยู่ที่ 4,200 ลูเมนนะครับผม ต่อหนึ่งข้าง ครับผม ตัวนี้ให้แสงสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดู ตัวนี้เป็นขั้ว H7 นะครับผม ต่างจากรุ่น 3,200 ลูเมนตรงที่ว่าตัวชิปเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ ตัวก้านหลอดนี่จะอ้วนขึ้น ระบายความร้อนด้วยพัดลม ครับมี driver ขับหลอดตัวไม่ใหญ่ครับเท่าเล็กๆเท่านี้ครับผม การติดตั้งก็เสียบสายไฟนะครับผมเข้าที่ ตัวหลอดครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าไปเสียบได้กับปลั๊กรถเลยมีบอกนะครับว่าขั้วบวกลบ ครับแล้วก็ตัว ฐานหลอดนะครับผมฐานหลอดนี่สามารถหมุนออกมาได้นะครับผม เราสามารถติดฐานหลอดเข้าไปก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยตามด้วย หลอดนะครับผมแล้วก็หมุนล็อกลงไป ครับตัวนี้ LED BRIDGELUX นี้เป็น LED คุณภาพสูงนะครับแสงที่ให้ออกมาเนี่ย ให้แสงรอบตัวแล้วก็ก้านเล็กนะครับผมแสงที่ให้เนี่ยจะเป็นแสงโทนสีขาว 6000K ครับผมตัวนี้จะไม่ติดสีทองมาเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นแสงสีขาวเลย ครับเดี๋ยวผมจะเทสแสงให้ดูนะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับทุกโคมนะครับทั้งโคม สะท้อนแสงและโคมโปรเจคเตอร์ จะเห็นได้ว่าแสงครับผม แสงตัวนี้ออกรอบด้านเลยครับผม ครับตัวนี้มันจะเลียนแบบแสงของหลอดฮาโลเจนหรือ xenon มา ครับ สินค้านะครับผมสามารถชมเพิ่มเติมได้ที่ siamautopart.com และ xenonthai.com นะครับผม ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรตามคลิปนี้หรือ ID Line ตามคลิปนี้นะครับผม ผมเอนะครับผู้จะทำคลิปนี้ครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ